สวัสดีทุกคนค่ะ ขอแนะนำตัวเหมือนเดิมนะคะ ชื่อนางสาวศศิประภา ยางงาม ชื่อเล่นชื่อเอค่ะ น้องเออายุ 34 ปีนะคะ เป็นแม่ค้าขายกระเป๋าหนังนะคะ ก็จะแนะนำสินค้าในร้านนะคะ ในร้านของน้องเอก็จะมีหนังหลากหลายชนิดนะคะ ให้พี่ๆได้เลือกซื้อเลือกชมกัน มีหนังปลากระเบนแท้ หนังจระเข้แท้ หนังงูแท้ แล้วก็หนังวัวแท้นะคะ เป็นหนังแท้ทุกชนิด เป็นงานคุณภาพระดับส่งออก และที่สำคัญน้องเอขายให้ในราคาที่ถูกมาก มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจอยากจะสั่งซื้อสินค้าในร้านของน้องเอนะคะ พี่ๆสามารถแคปภาพสินค้าที่ต้องการ เสร็จแล้วทักเข้ามาใน inbox ได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องเอ๋ทำคลิปให้พี่ๆชมกระเป๋าซิปคู่ฝาครึ่งนะคะ เป็นรุ่นเป็นกระเป๋าสะพายจระเข้ขนาดเล็กที่ขายดีมาก และสำหรับคลิปวิดีโอนี้คือสินค้าที่ผลิตมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆน้องเอ๋เริ่มต้นที่สีส้มและสีแดงสด มีแค่สีละ 2 ใบย้ำนะคะพี่ๆขามีแค่สีละ 2 ใบเท่านั้น น้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคาสำหรับตัวนี้ขนาดกว้าง 8 นิ้วสูง 5 นิ้วและหนา 2.5 นิ้ว ราคา 3,300 บาท ตัวนี้คือหมดไปหลายเดือนแล้วนะคะ ผลิตมาใหม่เพิ่งได้วัตถุดิบมา พี่ๆขา 3,300 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มเริ่มต้นกันที่สีแดงสดเลยขออนุญาตสะพายสีส้มไว้อย่างนี้นะคะ พี่ๆดูหนังก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตถือโชว์สีละ1ใบนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่ารุ่นนี้เป็นเต็มไม้เต็มมือเลย ถ้าพี่ๆชื่นชอบสีแดงสดเนี่ยพี่ๆทัก inbox มาแคปภาพทัก inbox มาขอดูลายนะคะขอดูลายเดี๋ยวน้องเอ๋และทีมงานจะถ่ายภาพให้พี่ได้ชมสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากสาวๆที่รับรุ่นนี้ไปพึงพอใจมากพี่ๆดูช่องการใช้งานนะเอามือลงเข้าไปช่องที่ 1 ช่องที่ 2 และช่องที่ 3 นะคะ และทีนี้มันจะมี2ช่องซิปตรงนี้ มันจะมี2ช่องซิปตรงนี้แล้วเขาออกแบบมาคือสาวๆไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์แล้ว เพราะว่าด้านในมีช่องเสียบบัตรเรียบร้อย สาวๆใส่มือถือใส่เงินสดเยอะๆใส่บัตรใส่ตังค์ใส่ลงใส่เหรียญคือใช้งานรุ่นนี้ได้เลยนะคะ สาวๆผลิตมาใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆเลยนะคะ สวยงามมากสวยยันก้นกระเป๋าใบนี้คือสีแดงสด ชมสีต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆขา สีต่อไปพี่ๆดูลักษณะการใช้งานนะ เวลาสะพายออกมาจะสวยและโดดเด่นมาก สีต่อไปนะคะเป็นสีแดงเข้มโอ้โหของจริงสวยกว่าในกล้องนะคะฉ่ำกว่าเยอะเลย ขอย้ำว่าตัวนี้นะคะ กระเป๋าซิปคู่ฝาครึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากสาวๆทุกท่านที่รับรุ่นนี้ไปแล้วชื่นชอบมากสำหรับพี่ๆที่เพิ่งมารับชมนะคะ อยากได้กระเป๋าสะพายสักใบหนึ่งที่แบบว่าใส่มือถือแล้วสบายใส่บัตรใช้งานดีสวยหรูหราน้องขอแนะนำรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นเลย แล้วก็นะคะเป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มด้วย คือมันเป็นงานที่แบบมีความแข็งแรงทนทานมากในเรื่องของการใช้งานแล้วก็เรื่องของสีนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่างานฟอกนิ่มเนี่ยใช้ระยะเวลาในการผลิตนานถึง 90 วันนะคะ ขออภัยด้วยนะคะน้องเอ๋ทำซองกันชื้นหล่น ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะพี่ๆขาสีม่วงเนี่ยค่ะ หนังจระเข้ฟอกนิ่ม วิธีพิสูจน์นี่คือ คือมันจะแข็งแรงอย่างเงี้ยมันแบบ มันมีการยืดหยุ่นสูงนะคะพี่ๆขาซึ่งจระเข้ทั่วๆไปน้องเอ๋ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะพี่ๆทำไม่ได้เลยหนังเดิมของเขามันจะแข็งแรงมากถ้าทำอย่างนี้หนังแตกหนังหักแน่นอนถ้าเป็นจระเข้ที่แบบผ่านระยะเวลาการฟอกมาเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันจะแข็งแรงแล้วมันจะมีความ smooth ทนต่อทุกสภาพอากาศนะคะตัวนี้จะเป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มสีม่วงนี่ก็เพิ่งมาเพิ่งเคยขายครั้งแรกสำหรับรอบนี้น้องเอ๋มีสีมาให้พี่ๆได้ชมกันหลายสีนะคะหลายสีเลยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มีสีเยอะขนาดนี้นะคะพี่ๆขาสีม่วงเพิ่งมาแล้วมีแค่2ใบนะคะต่อกันที่สีต่อไปโอ้โหสีเปลือกมังคุดอันนี้คือจระเข้ตัวใหญ่ พี่ๆขานี่คือจระเข้ตัวใหญ่ จระเข้แบบว่าตารางป้องไผ่สวยๆจระเข้ตัวใหญ่อายุประมาณ 4-5 ปีนะคะราคา 3,300 บาทดูลักษณะการใช้งานพี่ๆใช้งานง่ายและใช้งานได้ดีตอบโจทย์คือบัตร แบงค์มือถือคือตอบโจทย์กับคนยุคนี้สมัยนี้เลยนะคะพี่ๆขาดูด้านในใส่บัตรเยอะก็ไม่มีปัญหาใส่เงินสดเยอะก็ไม่มีปัญหานะคะพี่ๆขาความแข็งแรงทนทานโอ้โหลูกค้าทุกท่านที่รับรุ่นนี้ไปพึงพอใจมากและสำหรับพี่ๆที่เพิ่งรับชมน้องเอ๋นะคะอยากจะได้กระเป๋าหนังจระเข้ไว้ลองใช้สักใบนี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่น้องเอ๋จะแนะนำเลยนะคะขนาดกำลังดีแล้วรุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่ใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์ ใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์จะสีไหนก็เข้าได้หมดจริงๆมันเป็นรุ่นที่สามารถเรียบหรูมากนะคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้ได้เรียบหรูมากคือสามารถใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์จริงๆนะคะดีไซน์ตัวนี้สีน้ำเงินค่ะพี่ๆขาสีน้ำเงินโอ้โหตารางตัวนี้บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นจระเข้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากนะคะมหึมามากเลยตารางปล้องไผ่นะคะพี่ๆขาชมความงามด้านในสำหรับด้านในเนี่ยจะเป็นซับหนังผสมกับผ้าร่มนะคะก็ใช้หนังเยอะมากราคา 3,300 บาทน้องบอกเลยนะคะว่าพี่ๆช่องการใช้งานเยอะและมี2ช่องซิปไม่ต่างจากการเอากระเป๋าหลายๆใบมารวมกันค่าแรงตัวนี้จะสูงมากนะคะลูกเล่นจะเยอะมากแล้วก็ทำยากด้วยสีต่อไปนะคะพี่ๆขาสีดำย้ำนะคะน้องเอ๋มีแค่สีละ2ใบแล้วสินค้าหมดไวมากถ้าพี่ๆสนใจสีไหนแคปภาพเสร็จแล้วทักเข้ามาใน inbox ขอดูลายสีดำค่ะว่าอีกใบหนึ่งมีลายอะไรนะคะคือของแท้เนี่ยพี่ๆขา มันจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ใบเดียวนะคะน้องเอ๋อยากให้พี่ๆได้ใบที่ถูกใจที่สุดไปไว้ใช้งานนะคะสวยแน่นอนคุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆขาดูค่ะนี่โอ้โหด้านในสีดำรุ่นนี้คือได้ใช้แล้วติดใจแน่นอนน้องการันตีเลยนะคะจากประสบการณ์ในการขายรุ่นนี้มาหลายปีนะคะลูกค้าทุกท่านที่รับไปพึงพอใจทุกท่านยังกลับมาซื้อ ไปฝากไปเป็นของขวัญของฝากเพิ่มด้วยนะคะสีครีมพี่ๆขาโอ้โหลายท้องป้องไผ่ใหญ่ๆสวยๆดูพี่ๆขาสีครีมนะคะสีครีมนี่มีใบเดียวหรือเปล่าคะคุณผู้ช่วย สีครีมนี่มีใบเดียวนะคะคือใบนี้เลยที่น้องเอ๋จะส่งให้ไม่ใช่จะมี2ใบทุกสีนะคะพี่ๆขาจระเข้เนี่ย ราคา 3,300 บาทเนี่ยราคานี้ไม่ใช่ว่าจะมีจำนวนนะคะพี่ๆเพราะว่า วัตถุดิบเนี่ยมีข้อจำกัดในการผลิต ถ้าเป็นผ้า PU หรือพลาสติกหรือแคนวาสหรือหนังทั่วๆไปเนี่ยสามารถผลิตได้วันหนึ่งเยอะมาก ซึ่งมันต่างจากจระเข้ที่กว่าจะเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยการเลี้ยงดูเอยอะไรเอยตัวหนึ่งใช้เวลา 4-5 ปี น้องเอ๋จึงไม่มีสต็อกนะคะ สินค้าของน้องเอ๋จึงจะเป็นสินค้าที่มีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาผ่านมาผ่านไปเท่านั้น แต่ไม่ใช่แบบหนึ่งจะมีสต็อกเยอะแยะมากมาย ไม่พอต่อความต้องการด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ดูนะคะพี่ๆสีต่อไปสีน้ำตาลทองโอ้โห น้องเอ๋ทำทั้งเป็นคลิปเรียวเพื่อให้พี่ๆได้ชมแบบภาพรวมนะคะ แล้วก็เป็นทั้ง คลิปยาวๆเพื่อให้ชมทั้งรายละเอียดและด้านนอกด้านไหน และถ้าพี่ๆท่านไหนไม่มีเวลาเนี่ยสามารถนะคะพี่ๆที่ชม YouTube ก็สามารถทักไลน์น้องเอ๋มาได้เลย ส่วนพี่ๆที่รับชมในเพจของน้องเอ๋เนี่ยก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ น้องเอ๋ยังตอบข้อความเหมือนเดิม จะ 6 ปีแล้วนะคะ พี่ๆคะอ่ะสีต่อไปโอ้โหลายเขมือบซับ โอ้โหสวยมากสีเทาโอ้โหพี่ๆดูนี่แบบท้องตั้งแต่นี่อย่างนี้เลยแบบมาหนึ่งผืนเลย ทุกสัดส่วนเนี่ยมีความสวยและมีความหมายที่แตกต่างกันจระเข้นะคะพี่ๆก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้เขาเป็นสัตว์ที่มีชีวิตมาก่อน และเป็นสัตว์ที่ทรงพลังเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งลุ่มแม่น้ำทุกแม่น้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยความทรงพลังเนี่ยทุกสัดส่วนของเขาจะสวยและทรงพลังและมีความหมายทุกสัดส่วนเลยนะคะพี่ๆชอบแบบลายเขมือบซับลายท้องนะคะท้องติดไข่ปลาลายกระดูกกลางหลังกลางหางหรือแม้แต่บริเวณลายเกล็ดมังกรสวยทุกส่วนนะคะพี่ๆค่ะมาต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปเขียวมรกตนะคะโอ้โห พี่ๆสวยมาก สวยมากดูด้านในโอ้โหเขียวมรกตนะคะงดงามมากและสีเขียวขี้ม้าดูนะคะว่าลวดลายไม่ซ้ำกันเลยน้องจะย้ำตลอดนะคะ ของแท้ดูยังไงทุกใบจะต้องมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันเลยถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่คือปลอมทันทีคือมาจากแม่พิมพ์แต่ของน้องเอ๋เนี่ยคือมาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะจระเข้ ใหญ่ตัวใหญ่เลี้ยงดูมีค่าใช้จ่ายคือน้องเอ๋เนี่ยไม่ได้ขายกระเป๋าที่แพงที่สุดในโลกแต่น้องเอ๋กล้าที่จะพูดและมั่นใจที่จะพูดว่ากระเป๋าของน้องเอ๋เป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลกน้องเอ๋ให้พี่ๆไปดูเลยนะกระเป๋าใบบางใบมีราคา 5-6 หมื่นพี่ๆสามารถศึกษาวัตถุดิบได้เลยว่าผลิตมาจากอะไรแล้วเนี่ยน้องเอ๋ขาย 3,300 บาทพี่ๆลองคิดดูนะคะใช้จระเข้ลวดลายประมาณเนี้ย เราสามารถเปิดดูได้ลวดลายประมาณนี้อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยอายุประมาณ 4-5 ปี 4-5 ปีเนี่ยหมดค่าเลี้ยงดูค่าอาหารเนี่ยหลักหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องกล้าที่จะพูดเลยว่ากระเป๋าของน้องเอ๋นะคะมีกระเป๋าเป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนสูงมากพี่ๆดูสายสะพายนะคะเป็นสายหนังจระเข้ไม่ใช่แค่เป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนสูงนะคะเป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนสูงที่สุดในโลกโดยได้รับการจัดอันดับไว้แล้วเรียบร้อยนะคะทั้งค่าใช้จ่ายเอ่ยอะไรเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างพี่ๆมันหายากกว่าต้นทุนมันสูงกว่าแต่พี่ๆขาน้องเอ๋ขายราคานี้คือเป็นราคาที่ ถูกมากถูกสุดๆนะคะราคา 1,300 บาทเท่านั้นถ้าพี่ๆสนใจนะคะ สามารถแคปภาพและ inbox มาได้เลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอด้วยนะคะ แล้วน้องเอจะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ